แล้วมาถ่ายคลิปออกรายการเธอเหรอคะ
อ๋อ YouTube ครับช่องช่องเกือบชีดังครับ <laughs> ช่องบ่าวนุคนผู้ไทยครับบ่าวนุคนผู้ไทย มีแม่นบ่าวนุหลานลุงพลนะ <laughs> มันมีหลายช่องเลยบ่าวนุนี่โนโนนูสระอุครับ ครับ อัน ครับผม กกลิ้นแข็งรถ เยอะเว้ายุเนาะ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบ่าวนุคนภูไท Channel วันนี้มาสถานที่ แก่งตาลปัด บ้านโนนหอมตำบลโนนหอม อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับเนาะ แม่นโมโห แม่นเนาะ <laughs> แม่นเนาะโอเคนะครับ ดูบรรยากาศนะครับนี่ ลำน้ำพุงนะครับ ลำน้ำพุง แผนกล้องดูบรรยากาศหน่อยท่านมือกล้องครับ อย่าเอ็นไม้กกกแกกเด้อ อย่าเอ็นไม้กกกแกก เอาเลย กดแล้วบ่
กดเลยนะครับ
กดแล้วคุณไหม
กดแล้วครับ
ไม่กันไม่ได้แล้ว เป็นไงบ้างครับมือกล้องครับ
ก็รู้สึก สบายครับเย็นสบาย
คุณได้ทำอะไรคุณจะสบายแล้วตอนนี้นะ
เย็นสบายครับบรรยากาศดีมากครับ
โอ้ เรามาแบบคนไทยเนาะวันนี้เนาะ
ใช่ครับ
ห้ามห้ามว่าวันลาวได้วันนี้ครับพี่น้องฟังรู้เรื่องนะครับพี่น้องครับ อืมมัน <laughs> อย่ายิ้มแม่อย่าอย่าโซ่ฟันเหลืองแม่ เคยมาไหมครับสถานที่แห่งนี้ครับ
เคยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
<laughs> มามาทำไมครับมาทำไม
ก็
คุณคุณมาทำไมครับมามาทำไม
มามาเที่ยวกับครอบครัวครับ
อ๋อครอบครัวด้วยโอ้มามาเล่นน้ำ
ครับใช่ครับ ครับ
โอ้มามาตอนไหนเดือนไหนนี่
โอ้นานแล้ว
เดือนไหนเดือนไหนประมาณประมาณเดือนไหนครับ นักท่องเที่ยวมาโอเคครับไอเดือนเมษานะครับผมประมาณเดือนเมษาอ่าฤดูร้อนเนาะอืมคุณจะคุณจะ อ่ากลัวกล้องจะได้ไปหลายม่องอยู่นะวันนี้เรามีอะไรมากินเอามาเอามากินหน่อยสิ
อันนี้ก็จะมี
เอาธรรมชาติธรรมชาติเลยไม่ต้องไม่ต้องเก่งไม่ต้องพูดภาษาไปเลยกับเบาเลยเอามาก็เอาเอาขนมมามา
นี่ก็จะมี ขนมนะครับ
อืมเอา วางไว้ คุณบีสิ บีไปให้เจ้าที่หน่อย บีนะ
คืออะไรอยู่
แล้วแต่ดิ เออเอาวางไว้ผมไม่ใช่เจ้าที่เอาน้ำด้วยไปวางไว้ที่ไหนก็ได้
น้ำมีเด้อครับ
น้ำเปล่าดิ
เอาเบิร์ดโคนเลยบ่ครับ
ไม่ก็เงี้ยนให้ดิ ถ้าเอาเหล้าเออเพื่อนเมาสิละ นี่ครับเรา
เด้อกินน้ำหมูน้ำลานเด้อครับ
เออภาษาพูไทยก็กินน้ำลุน้ำลานเด้อ สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ
อ่า
ฮ่านโอ้โหโดนเลยครับโดนเลยครับโอ้โหโดนเลย เออหน่อยแท้หรอหมอ พาดูบรรยากาศสิ
โอ้สมัยสมัยผมมาน่ะน้ำมันขึ้นสูงมากกว่านี้ครับ มันท่วมหมดเลย
อันนี้มันน้ำน้อย
ท่วมหมดเลยที่หินนั่นน่ะ
โอ้อันนั้นเขาปล่อยน้ำมานี่ มือเบส มือสมังก็เยอะแยะสวยนะผมว่า อ่าถ้า เราดังนี่เราจะไปด้วยกันอีกไหมนี่โอเคไปก็ไปโอเคได้ได้
ไปครับ ไปเหมือนเดิม
ไปนะ เสาร์หน้าเราก็จองตัวไว้นะ
โอเคครับไม่ได้ยากครับ
อยาก อยากไปไหนดี โอเคครับขอบคุณมากครับให้คิดก่อนนะครับนี่นี่นี่มาโซนนี้สวย นี่นี่นี่สวยสวยเลย แบบ เอฟ ซี ทักทายเลยว่าที่ไหนที่ไหนที่ไหนนี่คือแก่งตาลปัดนะครับ โอ้โหสวยมากเลย สวยเวอร์วังอลังการมากเลยครับ อ่าคนนี้ก็ เห็นเขาทักทายได้นะครับก็ ชื่อเล่นก็มักคือ ที่จริงก็บาบาก
เราจะไปกันอีกเยอะครับเราจะไปกันอีกเยอะวันนี้
เยอะ เราบอกว่าเราไปไหนนะ เราไปกุดปิง
ใช่ครับ
อันนี้เรามาเลยมาแล้วเนาะ
ครับ
เราก็จะพาดูบรรยากาศประมาณนี้นะครับเนาะ ไปกินขนม เราก็จะ เราข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นนะครับ อ้าวก็เป็นห้วยธรรมดานะครับ ก็เป็นห้วยลำน้ำพุงโอ้เป็น ตรงนี้มีโขดหิน โอ้ ไประวังสเน็กนะ โอ้ มันสั่นไหมล่ะ อยู่อยู่อยู่กับที่ดีมากนะ โอ้ ผม ผมรู้สึกว่ามันเป็น หินใหญ่นะ เราจะไปสัมภาษณ์ คนตกปลานะครับเด้อคนนั้นเพิ่นเรียกว่าโอ้ยคือเว้าอันภาษานะ คิดเบ็ดอะนะเพิ่นเรียกว่า ตกเบ็ดบ่เขาเอิ้น เฮ้ คนตกปลาโอ้ อันนี้นะหากินประมาณนะเดี๋ยวมาหู้อีหนุ่ยนี่ยังนะครับ เอาเราไปเลยครับ เห็นบ่เนาะเห็นบ่เนาะเห็นทางบ่เนาะเห็นทางบ่เนาะโอ้ยเห็นทางบ่เนาะ ครับโอ้ปานเด็กน้อยเนาะลิ้นหมักกุ๊กกิ้วนะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาคู่มือป่ะครับอันนี้
ถามแล้ว
บอกถามเจ้านี่แล้ว อยู่อยู่อยู่บ้านนี้ป่ะครับ
แค่น้อย
โอเค
ทางลงมา
บอก
ฝั่งไหน
อันนี้นี่จ้ะอันพล้อมน้ำหอมนี่บอกยาย
แกงคือกัน
บอกโอ้ไม่เป็น โอ้มาต่างถิ่น
มาฝั่ง
นมมะกือเลย
ที่รถ
โน่นหอมฟังวี
ประมาณนี้
นึก ย้ายมามาพอดีนะเพื่อนเอาลูกน้องนะ <laughs> โอ้มีหลายอยู่นะ
น้ำหลาย
เนี่ย น้ำลายเดี๋ยวเดินเดินเลย
แล้วยามฝน
เขาปล่อยมา
ปล่อยมาก สองเทื่อ นะครับ
อาทิตย์หนึ่งสองเทื่อ ปลาเนี่ยส่วนมากได้ปลาไปเลยครับ
เอาแกง
เอาเคงบ้านเฮา ปลา อ่า ปลาหูเคง ปลาสร้อยขาวนะครับบ้านเรานะครับ <laughs> ปลาหูเคง
เบิ่งมันถึงสิเบ็ด
บอกถ้าเบิ่งดูอ้ายน่ะมานอยู่นะอ้ายนะ
ทำมัน
ครับ มานได้สองสาม
เบ็ด
ครับขอบคุณหลายๆครับผม โอ้ มานอยู่ครับวันนี้
ได้หาตัว
โอ้เหยื่อนะครับ นี่คือเหยื่อนะครับ ถ้า <laughs> ทำหล่นนี่ฮาเลยนะ <laughs> มาคู่มือปะครับ บอ โอ้ เอาไปกินเนาะครับเนาะ
เอาไปขาย
บอไปขายนี่ คักแล้วนี่อัน
เพื่อก็ได้สามโลเพื่อก็ได้สองเพื่อว่านี่ได้กิโลก็
คุณยายอยู่บ้านเลยครับ
ไม่แค่นี้
บ้านห้วยแคน
จ้ะ
เดี๋ยวเราจะไปเข้าร่มก่อนนะครับแล้วยุนยุนยุดค่อยมาใหม่ ครับผมขอบคุณครับ
จ้ะ
อ่าหาคุณตาเนี่ยคุณตามานมาแต่เช้า สวัสดีสวัสดีสวัสดีนะครับวันนี้สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับผมวันนี้มีเครื่องดื่มบำรุงกำลังมาด้วยนะครับ บ่อ ปลาหัวแข็งน้อยครับส่วนมากจะเป็นปลาหัวแข็งน้อยนะครับ
ปลามันหมดละลายแล้ว น้ำแห้งแล้วปลาหมดแล้ว ยาปลา ไม่อยู่พวกนี้
โอ้ในการเนี่ย
หาครับไป
ครับครับเป็นความรู้ครับเป็นความรู้รู้หลานอันยืนนี่สิครับ ใส่ยางครับ ห้ามกับยังอันนี้
กับไผ่เขียวพวกนี้แหละ ไผ่เขียวเหยื่อล้านนั่นแหละ
โอ้
ล้าน
เป็นยังไง โอ้ส่งเลยเนาะมันนี่โอ้อันทีวีอัน ตู้เย็นพัดลมครับบ่าวนุคนผู้ไทยครับผม โอ้ YouTube ครับส่งกำลังสีดังนะครับ ครับบ่าวนุคนผู้ไทย อย่าไปเฮ็ดไออย่าไปอันคลิกกันไปบ่าวนุลานลุงพลบ่แม่นนะครับ <laughs> บ่าวนุคนผู้ไทยครับผมชาวบ้านนองมะเกือครับโอ้เห็นอยู่ใน เอฟ ซี เห็นอยู่ใน เออ โอ้กับแนวพี่บ้าพี่บอเนี่ยนะครับ คลิปก็เลยไปทางนี้นะแต่ส่วนมากนี่ เอฟ ซี นี่สิเป็นประมาณเนี่ยคุณยายประมาณคุณพี่นี่แหละเพราะว่าเขาอยากบึ้งเขาไปนั่นไปนี่นะ เออกับอันนั้น กับมาดามต่างประเทศนะเพิ่นเพิ่นอยากบึ้งแบบนี้ได้แบบเอ่อวิธีเฮานี่ไหม เพิ่นอยากมาบ้านมาเมืองผู้ใดบางเทื่อก็ถึกใจก็โอนเงินโอนคำมาผู้ใดบางซ่องเออ เขามักแบบนี้นะ แบบ ป้าปามาดามไปนะผัวพลัง
น้ำน้ำลาย
ทันดี ขอบคุณครับเอาถุงไปโอ้ยมีแมนเนาะ เออ ถุงไปแล้วเราหยกคือพอเองนะ ขอบคุณครับ โอ้ยปลาหูแข็งบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย มันใน ช่วงนี้ฮะไปเตะเบ็ดเพิ่นได้ คนละห้าหลาง ซื้อเลขนะคนละห้าหลางนะ ห้าสิบห้าแล้วเนี่ย ตีเลขอย่างเดียวครับ ครับขอบคุณหลายๆครับสิบเก้า เก้าสิบเอ็ดมีบ้านใครบ้านมีรถใครรถครับขอบคุณครับ วันนี้มาแก่งตาลปัดกะ ความสวยงามของน้ำตก เสือพระลานหินนะครับเนาะ อ่าก็มีคุณ ลุงคุณพี่คุณยาย มา ตกเบ็ดนะครับเนาะมา <laughs> ตกปลาเนาะก็มีเพื่อนด้วยนะครับเนาะนึกว่าจะมีบ่าวนุแค่คนเดียวนะครับเนาะ อ้าววันนี้กะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับกดไลค์กดแชร์เยอะเข้าไปเด้อเลยเยอะเข้าไปเอสพีหรือ คอมเมนต์มาแน่นะครับเนาะอย่าฮือบ่าวนุอยู่คนเดียวลายนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นำได้เออ เพื่อมัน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 ถ้ากดไลค์กดแชร์ได้ สิบเก้า เก้าสิบเอ็ดมีบ้านกันบ้านมีรถกับรถและประโยชน์ ขอบคุณสวัสดีครับ